โอ้ มองเกินไปปะ
ก็ชอบตรงๆครับพี่ทิ้งสาวที่พัทยา4 คน จริงไหมครับโคตรแม่งเลยคนกดไลค์ตั้ง45 คนมันไม่จริงนะครับน้องคือผมเป็นคนดีอะผมอยู่นี่ผมตั้งใจทำงาน อะไรวะตั้งใจทำงานตื่นมานอนเร็วอะไรเงี้ยไม่ยุ่งกับยาเสพติดนั่งกินข้าวตื่นมาเดี๋ยวว่าเลี้ยงข้าวทีมงานเลี้ยงชั้นผมทีมงานทุกคน <laughs> กูพูดไปเรื่อยแล้วกูมโนว่าตัวเองเป็นคนดีนะครับแต่จริงๆไม่ใช่ครับผมโอเคนะครับมาต่อ ตกลงพี่สองคนเป็นอะไรครับก็คือตอนนี้นะครับผมยังไม่ได้เป็นแฟนกันแล้วก็คนคุยก็ไม่ใช่ก็คือเหมือนกับเป็นพี่น้องกันแต่ว่าก็ผมแอบคิดจะล่อเขาอยู่เอ้ยไม่ใช่แอบคิดจะแบบจีบอยู่นะครับผมแต่ว่าเป็นพี่น้องใช่ไหม
ใช่ในอนาคตไม่แน่นะคะ
ปาขึ้นห้องเลยในอนาคต คำถามต่อไปนะครับพี่หยกโดนเปิดซิงตอนอายุเท่าไหร่ครับ ผมยังซิงอยู่นะครับทุกคนคือผมเป็นคนเก็บซิงไว้ชิงโชคอะไรอย่างเงี้ยแหละยอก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  กูเสีย มาตั้งแต่ม.4 นะครับป.16 ปีนะครับผมม.4 นั่นนะพี่หยกรู้จักพี่ขิมได้ยังไงคะรู้จักกันนานยังก็บอกไปแล้วนะครับผมแล้วก็รู้จักกันนานยังประมาณปี2 ปีแล้วมั้งครับมาต่อไปเลยครับ พี่หลังกับขิมชอบกันจริงไหมคำถามนี้ก็แบบกูสงสัยนะว่ามันมี something หรือเปล่าคนดูโทรศัพท์หน่อยดิ ในฐานะพี่อ่ะคนดูโทรศัพท์หน่อย
ไม่มี
เห็นทักผู้ชายทักมาดึกดึกดื่นๆตอนเช้าๆก็ทักมา
ไม่
good morning เขานะไอ้สัตว์ พี่หยกจะเลือกอะไรระหว่างขิมกับดิว ถ้าในคำตอบของผมนะครับถ้าสมมุติก็ถ้าดิวไม่รักก็ต้องรักหันไปรักได้ไหม
ได้
รักได้ด้วยผมบอกเลย หมดลง โอเคนะครับมาต่อเลยครับตอนที่แม่พี่หยกกับพี่ขิมเจอกันพี่หยกและพี่ขิมรู้สึกยังไงครับ ตอนแม่เจอกัน ถามความรู้สึกผมนะครับตอนนั้นก็เหมือนกับ เหมือนถ้าสมมติในตอนนั้นนะผมเห็นเขาเป็นเด็กกระโปรงนะแบบ ตัวแบบ มึงใครเนี่ยมึงคือเล็กแท้วะมึงคือตัวเล็กตัวน้อยแท้วะในความรู้สึกขิมอะ
ก็เห็นว่าพี่หยกแบบเป็นพี่คนนึงแต่แบบตอนนั้นยังตัวเล็กๆอยู่เลยอ่ะทุกคนคือแบบผอมๆตัวเล็กๆแบบเล็กจริงๆอะแก้มแบบแก้มอยู่อย่างเงี้ยคือ
โอเค แหมถ้าผมตัวเล็กๆนะครับ เฮ้ยผมตัวเล็กๆนะครับแต่ตัวเท่าไหร่ผมตัวเท่าแบบคออ่ะ
ธรรมดาก็ผู้หญิงปะก็ผู้หญิงมันก็ต้องตัวเล็กปะแต่พี่อะตัวเล็กจริง
ตัวเล็ก ไม่เกี่ยวกับไม่ได้ตัวเล็ก170 เองครับ
และแก้มอย่างเงี้ยแก้มอะแก้มแบบอย่างเงี้ย
ตอนนั้นประมาณ160 100โอ้ยช่างมันเถอะมันเตี้ย โทษทีพ่อให้มาแค่เนี้ยพี่ขิมกับพี่หยกบ้านเกิดพวกพี่ทั้งสองคนอยู่จังหวัดอะไรของผมหนองคายนะครับแล้วมาอยู่อุดรขิมก็ลพบุรีนะครับผมแล้วก็อยู่ลพบุรีแล้วทีเนี้ยมีญาติอยู่อุดรดีๆผมเลยชวนเขามาทำคลิปนะครับผมก็เลยให้เขาเรียนอุดรนะครับผมอาจจะได้มีคลิปไปเยอะๆนะครับเกี่ยวกับอุดรกับขิมนะครับอยากให้ทำคลิปอะไรคอมเมนต์มาเลยนะ มาพี่วันเกิดวันไหนของผมเองเหรอครับถ้าผมเกิดเองก็คือผ่านมาแล้วนะครับวันที่6 พฤษภาคมนะครับผมแต่ว่าตอนวันเกิดนะครับผมไม่ต้องแบบคือแบบเอานี่ผมยอมรับตรงๆนะตอนวันเกิดนะครับผมทำอะไรฉลองวันเกิดทุกคนอาจจะสงสัย แค่นั้นแหละให้ภาพมันบรรยาย หมดขีดนะครับเฮ้ยหยอกหยอกหยอก